สวัสดีครับอยู่ที่สำนักสงฆ์ห้วยคลุมนะครับผม จังหวัดราชบุรีนะครับผมอำเภอสวนผึ้งนะครับ บริเวณรอบๆสวยมากนะครับ พระที่ท่านสวยมากนะครับผม เราก็ขับรถไปกันต่อนะครับ ไปอยู่ทางด้านบนนะครับผม มาถึงแล้วนะครับด้านบนนะก็จะมีเจ้าแม่กวนอิม
ตรงนี้ก็สวยนะครับ
มันนี้บริเวณรอบๆนะครับ เราเจอน้องก็มาเล่นกับน้องสักแป๊บนึงนะครับ
มา มาดู
สวยมากนะครับ สุดยอดครับผม ต่อไปต่อครับ มาทางด้านบนนะ นี่ครับสวยมากนะครับ เราเข้ามาด้านในนะครับผม ก็จะเจอองค์พระพุทธชินราชนะครับ องค์ใหญ่สวยมากนะครับ นี่ครับผม สวยจริงๆครับ ทุกอย่างก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆชอบกดติดตามกด subscribe ด้วยครับ